สวัสดีครับ ผมกลัฟคณาวุฒินะครับ ตอนนี้กลัฟอยู่กับ Esquire Thailand นะครับผมในช่วง ESQFIRST นั่นเองครับ ผมเลือกเป็น Hospice หนึ่งเก้าห้าห้า แล้วกันครับผม ใบที่ผมมีเนี่ยอาจจะยังเป็นไซส์ไซส์เล็กครับผม แต่ว่าผมก็จะแบบใส่ของเวลาบินไปต่างประเทศหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็จะพกไปด้วยทุกที่ และตอนนี้คอลเลกชันนี้เขาออกไซส์ใหญ่ออกมาแล้วนะครับ ไปดูกันได้ครับ เออ นั่นสิจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะนานมากๆแล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นเสื้อหรือไม่ก็กางเกงสักอย่างเนี่ยแหละครับผม นานมากๆแล้วครับเอ่อน่าจะเป็นอยากได้ของเล่นมั้งครับร้องไห้งอแงอยากให้คุณแม่ซื้อให้ครับ ว้าว เดทครั้งแรกเหรอ น่าจะเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆสักที่หนึ่งมั้งครับ น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ครั้งแรกที่เจอแฟนคลับตัวเองมีเหตุการณ์ไหนที่ยังจำได้อยู่ เอาเป็นครั้งล่าสุดละกันตอนตอนตอนอาจจะยังนะเนี่ยครับผมก็คุยเล่นกับพี่ๆแฟนคลับเงี้ยแล้วก็กลายเป็นไวรัลใน TikTok ก็ดีใจครับผมขอบคุณมากครับ มีแฟนครั้งแรกรู้สึกน่าจะตอนสิบ สิบสี่หรือสิบห้านี่แหละ แต่เราไม่รู้ว่าตอนนั้นเรียกว่าความรักหรือเปล่าแค่ตอนนั้นแบบรู้สึกมีความสุขแค่นั้นครับ ถ้าย้อนกลับไปเล่าให้ตัวเองฟังในครั้งแรกที่เข้าสู่วงการบันเทิง คุณอยากจะบอกอะไรกับตัวเองในวันนั้น บอกว่าสู้ๆแล้วกันครับผม อย่าเพิ่งยอมแพ้ เดี๋ยวเวลาของเราก็มาครับ โห ครั้งแรกที่ได้เข้ากองถ่ายน่าจะเป็นช่วงประมาณสิบห้ามั้งครับผม ตอนนั้นไปไปเป็นนักแสดงรับเชิญเรื่องมาเฟียเรื่องมังกร ตอนสิงห์เล่นเป็นพี่ติ๊กเจษฎาพรตอนเด็ก ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับผม ตื่นเต้นมากๆ เพราะตอนนั้นเราได้เจอทั้งพี่ติ๊กเจษฎาพร น้องพี่อูธนากร หลายๆคนคือแบบเป็นนักแสดงที่เราเคยเห็นในทีวีมาอยู่แล้ว แล้วแบบวันหนึ่งเราได้มาเป็นพี่เขาในวัยเด็กด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากครับ มีแน่นอนครับผม มีมีมีเหตุการณ์ที่ทำให้เฟลอยู่แล้วครับ ก็ทำให้เรียนรู้อะไร ก็ทำให้เรียนรู้ว่าอย่าไปทำแบบนั้นอีก โห ยากอันนี้ เพราะว่ามีหลายโมเมนต์มากที่หัวเราะไม่หยุดครับผม ถ้าเป็นครั้งแรกที่จำได้ดีเลยน่าจะเป็นตอนดูภาพยนตร์เรื่องแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าครับ แล้วก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่แบบอยู่ในอยู่ในใจเรามาจนถึงทุกวันนี้ด้วย ฮานะค่อมมาก อ้าว หมดแล้วครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ ESQFIRST นะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวในปีหน้าต้นปีหน้าน่าจะมีภาพยนตร์เรื่องวันทองครับผมน่าจะ on air ช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นพี่หมากปริญกับพี่อิงค์วรันธรด้วยฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมสนุกแน่นอน แล้วก็ฝากติดตามกุชชี่ด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะมีได้ร่วมงานกุชชี่เรื่อยๆอย่างแน่นอนครับ แล้วก็เอ่ออาจจะเป็นผลงานเพลงต่อๆไปด้วยครับ ฝากด้วยครับผม